สรุปผลการปฏิบัติงาน กศน.อำเภอทรายมูล ประจำเดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน วันที่ เจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด ธันวาคม กศน.อำเภอทรายมูล จัดโครงการภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารให้กับประชาชนทั่วไปในเขตพื้นที่อำเภอทรายมูล ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอทรายมูล งานการศึกษาต่อเนื่อง วันที่ สิบหก ธันวาคม กศน.อำเภอทรายมูล จัดโครงการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืน ด้วยกระบวนการทำปุ๋ยหมักชีวภาพ ณ โคกหนองนาต้นแบบ นางสาวสุดตาหงราช ตำบลนาเวียง อำเภอนาเวียง จังหวัดยโสธร วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม กศน.อำเภอทรายมูล จัดโครงการอบรมให้ความรู้และส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุ ณ กศน.อำเภอทรายมูล วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม กศน.อำเภอทรายมูล จัดโครงการปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้สู่ชุมชน ณ กศน.อำเภอทรายมูล วันที่ สอง ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม กศน.อำเภอทรายมูล จัดโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ จำนวน ห้า กลุ่ม ณ กศน.อำเภอทรายมูล วันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม กศน.อำเภอทรายมูล จัดโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบอาชีพระยะสั้น กลุ่มสนใจ จำนวน สิบเอ็ด กลุ่ม ในพื้นที่ตำบลทั้ง ห้า แห่ง ในเขตอำเภอทรายมูล ดังนี้ หนึ่ง วิชาการทำส้มหมูใบตอง สอง วิชาการทำขนมถั่วแปบ สาม วิชาการทำขนมบัวลอย สอง กลุ่ม ในเขตพื้นที่ตำบลไผ่ และตำบลทรายมูล สี่ วิชาการทำเนื้อแดดเดียว ห้า วิชาการทำหมูแดดเดียว หก วิชาการทำไข่ลูกเขย เจ็ด วิชาการทำข้าวต้มมัด แปด วิชาการทำแหนมหมู เก้า วิชาการทำขนมกะหรี่ปั๊บ และ สิบ วิชาการทำข้าวหลามมะพร้าวอ่อน ในวันที่ เจ็ดถึงยี่สิบสอง ธันวาคม กศน.อำเภอทรายมูล จัดโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบหนึ่งอำเภอหนึ่งอาชีพ วิชาการสานตะกร้าพลาสติก จำนวน สอง กลุ่ม ณ ตำบลทรายมูล และตำบลดงมะไฟ งานจัดการศึกษาตามอัธยาศัย วันที่ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคม กศน.อำเภอทรายมูล ให้บริการส่งเสริมการอ่านภายในห้องสมุด ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอทรายมูล งานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย วันที่ สอง ธันวาคม นางมาลี พิญญศักดิ์ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอทรายมูล พร้อมด้วยนางสุดใจ วราศิลป์ ครูชำนาญการ ร่วมเดินรณรงค์ประชาสัมพันธ์ การฉีดวัคซีน กับคณะท่านนายอำเภอทรายมูล นางวิชุดา เข็มเพชร หัวหน้าส่วนราชการ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน อาสาสมัครชุมชน และผู้นำในอำเภอทรายมูล ณ เขตพื้นที่เขตเทศบาลตำบลทรายมูล ตลาดสด และถนนผ่านด้านหน้าส่วนราชการต่างๆ วันที่ ห้า ธันวาคม นางมาลี พิญญศักดิ์ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอทรายมูล พร้อมด้วยบุคลากร ร่วมพิธีทำบุญตักบาตร เวลา เจ็ดนาฬิกา ณ บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอทรายมูล เวลา แปดนาฬิกา ร่วมพิธีวางพานพุ่มดอกไม้ และพิธีถวายบังคม ในพิธีน้อมรำลึก เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาราชภูมิพลอดุลยเดช มหาราชบรมนาถบพิตร วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ร่วมกิจกรรมจิตอาสา ทำความดีด้วยหัวใจ ทำความสะอาดบริเวณถนนหน้าที่ว่าการอำเภอทรายมูล ณ ที่ว่าการอำเภอทรายมูล วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม นางมาลี พิญญศักดิ์ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอทรายมูล และบุคลากร กศน.อำเภอทรายมูล เข้าร่วมโครงการประชุมชี้แจงแนวทางการจัดการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย เพื่อขับเคลื่อนนโยบายเร่งด่วนประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมนำผลิตภัณฑ์ งานการศึกษาต่อเนื่อง จัดบูธนิทรรศการ แสดงผลงาน และร่วมต้อนรับ ว่าที่ร้อยโทจำนง นนทมาศ ในโอกาสรับตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงาน กศน.จังหวัดยโสธร วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม กศน.อำเภอทรายมูล มอบเงินสมทบทุน สร้างห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี จังหวัดยโสธร นำโดย นางมาลี พิญญศักดิ์ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอทรายมูล พร้อมด้วยบุคลากรเจ้าหน้าที่ กศน.อำเภอทรายมูล จำนวนเงิน หนึ่งห มื่นเจ็ดพันสองร้อยสี่สิบ บาท วันที่ สิบสามถึงสิบห้า ธันวาคม นางมาลี พิญญศักดิ์ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอทรายมูล พร้อมด้วยบุคลากรเจ้าหน้าที่แผนงาน เจ้าหน้าที่ประกัน เจ้าหน้าที่ต่อเนื่อง เข้าร่วมการอบรม พัฒนาบุคลากร ด้านประกันคุณภาพสถานศึกษา ตามมาตรฐานสถานศึกษา ณ จังหวัดนครพนม วันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด ธันวาคม นางมาลี พิญญศักดิ์ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอทรายมูล พร้อมด้วยนางสุดใจ วราศิลป์ และนาย Phongsathon Bunpok เข้าร่วมโครงการพัฒนาบุคลากร การบริหารจัดการองค์กร ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ จังหวัดสกลนคร กศน.อำเภอทรายมูล ขอจบการเสนอ สรุปผลการปฏิบัติงานไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ